สุนทรีถามว่าทำยังไงให้กล้ามเนื้อกลับมาคะ
อ่าคุณสุนทรีจดกันนะ
ข้อที่หนึ่งนะคะ กินโปรตีนให้เพียงพอ
เราต้องกินโปรตีนหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้ากรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่งกิโล
อ่ะพิมพ์มาเลย
หมอซีหนักหกสิบสอง จะต้องกินโปรตีน
คุณหมอซี
หกสิบสอง กรัม ถึง เก้าสิบ กรัม
ใช่แล้ว
ต้องสำคัญกว่าเพียงพอต้องเป็นชนิดที่ดีที่สุดเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่เป็นอะไร
อาจจะมา เป็นสโตรก
ถูกต้องเป็นสโตรก
อ่ะทีข้อที่สองนะคะก็คือเรื่องของการออกกำลังกายแบบ weight training นะคะ
ว้าวว้าวว้าว
ยิ่งคนที่เป็น stroke นะเรายิ่งต้องรักษามวลกล้ามเนื้อของเราเพื่อทำให้ประสิทธิภาพการออกกำลังกายของเราเนี่ยมันดีตอนช่วงแรกๆที่คุณหมอเนี่ยกล้ามเนื้อไม่ได้กลับมาแบบอย่างเงี้ยทุกคนคือเรี่ยวแรงมันก็ไม่ค่อยมีนะดังนั้นเนี่ยเสริมโปรตีนไปเลยทุกคนเสริมโปรตีนไปเลย
แหมพูดแล้วก็ต้องเสริมซะหน่อย
นะแล้วต้องกินโปรตีนให้ดีที่สุดนะคะ Hydrolyzed Pea Protein นะคะเป็นโปรตีนที่สกัดจากถั่วลันเตา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาได้ชื่อว่าเป็น lean clean protein นะคะ
ถูกต้องมี บี ซี เอ เอ Branch Chain Amino Acid Leucine Valine Isoleucine สร้างกล้ามเนื้อ นี่
เดี๋ยวหมดแล้วผมจะสั่งอีกค่ะคุณทรงพล
โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วตัว
โอ้โห
Hydrolyzed Pea Protein เนี่ยด้วยกระบวนการผลิตที่เป็นไฮโดรไลซิสเนี่ยมันจะช่วยทำให้การดูดซึมดีมากสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยได้ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
คุณเต้ย
เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการดูดซึมการย่อยนะคะย่อยยากอย่างเงี้ยกินได้เลยนะคะ gluten free cholesterol free นะคะ
ไม่มีคอเลสเตอรอล
แล้วที่สำคัญ
แลคโตสไม่มี
คือน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยจ้า
กดติดตามหมอซีนะครับขอรวบรวมประสบการณ์การเป็น stroke นะครับ ตั้งแต่ day one มาถึงปัจจุบัน สอง ปีกับ สอง เดือน หนึ่งร้อยหกสิบแปด วิดีโอนะ playlist stroke
เย้ครบแล้วค่ะห้ากิโล
เย้ ห้ากิโล
เดียวครั้งก่อนเลยนะ
ห้าสิบ นาที ยี่สิบสี่ วินาที
เย้
เย้
อ่า